เดินมานิดเดียว ระหว่างเราเช็คอิน ไป สวรรค์ของเด็กๆนะคะ
ก้าวให้ใหญ่เหลือเกิน
<laughs> นี่ ไป นาวี นาวีมีของเล่นด้วย
นั่นเป็ด
น้องเป็ด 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 นู่นนู่นสไลเดอร์ พร้อมสายฝนโปรยปลาย และนี่สระว่ายน้ำค่ะ นี่มีสะพานนะ คือเป็นสระน้ำวนนะคะ ว่ายได้เลย กฎระเบียบใช้สระว่ายน้ำก็คือ เปิด แปดโมงจนถึง หกโมงนะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำเท่านั้น แล้วก็เด็กๆจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ดูแลนะ ตอนนี้คือฝนตก ได้แต่มองสระว่ายน้ำตาละห้อย นู่นน่าจะเป็นโซนสระเด็กนะคะ ฝนแรงมาก นี่โซนสระเด็ก
นาวี
นี่
แหมดูเฉยๆพอ
คิด
นาวี
พู นาวีร้องอยากเล่นน้ำนะคะ แต่คือฝนหนักมากเลยอะ เราได้แต่ดูก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวมันต้องมีฝนหยุดกว่านี้หน่อย
มีสนามบอลด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือชุ่มฉ่ำด้วยฝนสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hotel Labaris khao yai นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามนะคะ นี่ขึ้นมาจากข้างล่างเนาะ เมื่อกี้เราเช็คอินจากด้านล่างแล้วนะคะ แล้วก็นี่พวกพี่หมากับนาวีนะคะ อยู่ชั้นสอง นี่เราขึ้นมาชั้นสามนะคะ ตรงบ้านเราเนี่ยมีสามชั้น นี่เดี๋ยวเข้าไปดูห้องข้างในกัน เอา สอง สาม หนึ่ง เสียบคีย์การ์ดแล้วค่ะ มา เข้ามาถึงซ้ายมือก็จะเจอนี่เลย ชุดคลุม รองเท้าแตะนะคะ slipper แล้วก็นี่ ของที่อยู่ในห้องทานได้หมดเลยนะคะ มีขนม มีชากาแฟ ดูสิ นี่ ตู้เย็นมีน้ำผลไม้ด้วย น้ำเปล่า น้ำอัดลม อืม เสร็จเราแน่ๆ นี่มาดูห้องน้ำดีกว่า อุปกรณ์พร้อมนะคะ นี่กระจกสวยมาก ทิชชู่ ห้องอาบน้ำนะคะ ฝักบัวใหญ่ ก็ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดผม แล้วก็ห้องน้ำ แยกกันนะ ห้องน้ำใหญ่มาก ไปดูห้องนอน นี่ ทีวีใหญ่มาก ห้องกว้างมากเลย นี่ ห้องเราคือห้องดีลักซ์นะคะ ก็คือจะเห็นเป็นนี่นะ กระจกแบบนี้เลย มีเบียร์ด้วยนะคะ เผื่อใครสั่ง นี่ก็จะเป็นวิวด้านหน้านะคะ ตอนนี้เริ่มมีแดดแล้วนะ เมื่อกี้ฝนหนักมาก ด้านหน้าเป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ Rabbit Cafe เดี๋ยวเราไปดูที่ระเบียงกันดีกว่า ระเบียงยังเปียกอยู่เลยอ่ะ นี่ฝนยังไม่หยุดนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูสว่างแล้ว ถูกล้อมรอบด้วยเขาไปหมด ขอตัวพักผ่อนกันนะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ไปทานอาหารเช้ากัน อืม เลือกได้เลย นี่นะคะ วาร์ปมานะคะ เข้ามาข้างในละ เดี๋ยวรออาหารเช้า ไม่ใช่รอสิ เดี๋ยวเราต้องเดินไปตักอาหารเช้า แล้วก็จะมีเมนู เอ็กเมนูนะคะ ที่เขาให้มา ก็คือเดี๋ยวติ๊กเอาว่าเลือกเอาอะไร เกดเลือกได้แล้วนะคะ เกดเอาออมเล็ตไข่ขาวนะคะ ใส่มะเขือเทศ ชีส แล้วก็แฮม เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปส่งที่เคาน์เตอร์นะ แล้วเดี๋ยวจะเดินไปตักอาหารแล้ว น้ำก็มีให้เลือกเยอะมาก น้ำ น้ำ infuse น้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ล นมสด นมอัลมอนด์ ก็ แฮม ไส้กรอก วิมันฝรั่งทอด อืม อืม อาหารเช้าคือเยอะมากนี่คือข้าวต้ม อืม มัชเมลโล่ แซนด์วิช ก๋วยเตี๋ยวก็มี สลัด ชีส ปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้ โห เยอะมาก เลือกไม่ถูก มาแล้วออมเล็ตไข่ขาวนะคะ ใส่แฮมชีสแล้วก็มะเขือเทศ เดี๋ยวค่อยชิมว่าเป็นยังไง แล้วก็นี่ไปดูแบบขนมมามีแพนเค้กแล้วเราเลือกแบบใส่ซอสใส่อะไรเองได้ แล้วก็มีมัชเมลโล่นี่ฟองดู ปาตังโก ช็อกโกแลตบราวนี่ คือเยอะมากอย่างที่แบบถ่ายให้ดูเมื่อกี้คือแบบ กินก่อนนะ ยังมีอีกหลายอย่างที่น่ากิน ขอปิดคลิปนะคะที่ Hotel Labaris Resort นะคะ อยู่ที่เขาใหญ่นะ ตรงนี้แล้วกันตรงมุมระเบียงนะคะของห้องพักนะคะ นี่เราอยู่ชั้นสามนะ ก็คือวิวข้างหน้าก็คือเป็นเขานะคะ ก็คือแบบเรียกว่าล้อมรอบด้วยเขาเลยนั่นแหละ วันนี้พายุน้องโนอึลเนี่ยได้ผ่านไปแล้ว เมื่อวานนี้ห่างๆอยู่วันนี้นี่คือ ท้องฟ้าสดใสแล้ว แต่คือเป็นวันกลับของเราพอดีนะคะ แต่ถือว่าโอเคนะ ก็ แดดสดใส แต่จริงๆเมื่อวานอ่ะมันก็โอเคนะ แต่แค่ฝนมัน เยอะไปนิดนึง ตอนเล่นน้ำก็จะแบบฝนฝนตกๆหยุดๆอะไรเงี้ย แล้วก็เมื่อกี้อาหารเช้าใช่ไหม ดีมาก เยอะมากเลย คือแบบเลือกกินไม่ถูกเลยอะ กินไม่ครบด้วย คือใครกินครบนี่คือเก่งมากนะ เพราะว่าอาหารเช้าเขาเยอะมากจริง ข้าวต้ม สปาเกตตี้ ข้าวผัด ไข่ดาว ออมเล็ต คือแบบ คอนเฟกต์ต่างๆ บราวนี่ ฟองดู โอ้เยอะ ผลไม้ก็เยอะ ชาอีก กาแฟอีก โอ้โห เต็มที่มาก ของเราจองโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย บาทนะคะ คือแบบคุ้มมาก ถ้ามีโปรนี้นี่แบบอยากจัดอีกมาก ดีมากเลย ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อแล้ว ที่นี่นะคะ เขาจะเรียกพวกเราเนี่ย ผู้ที่เข้ามาพักเนี่ย เรียกว่านักเดินทาง ซึ่งเก๋ดีนะ แล้วพนักงานก็ดูแลดีมากอะไรเงี้ย เดี๋ยวนักเดินทางอย่างเรานะคะ จะต้องเดินทางต่อแล้ว ใครชอบกดไลค์ กด subscribe ติดตามไว้นะคะ พาไปเที่ยวเรื่อยๆเลย ทั้งในที่กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดบ้างนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราดูคลิปหน้าไปเที่ยวไหน บ๊ายบาย